สุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี Thailand Top
โหวตให้การประปาส่วนภูมิภาควันนี้ลุ้นรับไปเลย
รางวัลที่ 1 รถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i ล้อแม็กจำนวน 2 รางวัล รางวัลที่ 2 โทรศัพท์มือถือ Samsung A36 จำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 3 ลำโพงพกพา JBL จำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 4 พัดลมแบบพกพาอีก 30 รางวัล
เพียงดาวน์โหลดพร้อมโพสต์ ไม่ใช่โพสต์แบบนั้นค่ะ พร้อมโพสต์ที่ว่านี้ดาวน์โหลดใน App Store Play Store นะคะ
App Store ค้นหาคำว่าพร้อมโพสต์แล้วกดเปิดเลยค่ะ กดอนุญาตเข้าสู่แอปพร้อมโพสต์เริ่มต้นการใช้งานลูกศรด้านล่างชี้ไปเรื่อยๆนะคะกดบัญชีด้านล่างเข้าใช้งานด้วยหมายเลขโทรศัพท์กรอกข้อมูลของเราค่ะรับรหัสยืนยัน OTP ใส่เลข OTP ในช่องว่างค่ะ กดข้ามไปก่อนค่ะ เลื่อนดูนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลยอมรับเงื่อนไขทำสองรอบค่ะ เข้าร่วมกิจกรรม Thailand Top Vote กดยอมรับข้อตกลงค่ะ เสร็จแล้วโหวตเลย กดโหวตเลย กดดูรายละเอียด รับสิทธิ์โหวตฟรีวันละหนึ่งครั้งเช็คอินรับสิทธิ์รับสิทธิ์แล้วจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดแถบสีเทาเลื่อนลงมาล่างสุดเลยค่ะยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปีกด H1 การประปาส่วนภูมิภาคกดโหวตเลย กดติ๊กเปิดสิทธิ์เพื่อรับสิทธิ์โหวตฟรีหนึ่งครั้งและกดตั้งค่าใส่ที่อยู่นะคะว่าถ้าได้รับรางวัลเขาจะส่งมาค่ะ รูปดินสอกรอกข้อมูลให้ครบเลยนะคะส่วนคำว่าที่อยู่ให้ใส่ตำบลก่อนนะคะ ชื่อตำบลไปเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกค่ะกดยืนยันอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่อยู่แล้วมาโหวตได้เลยค่ะกด H1 การประปาส่วนภูมิภาคกดโหวตเลยค่ะชำระเงินขึ้น0 บาทโหวตฟรีได้ 1 ครั้งต่อวันถ้าโหวตครั้งต่อไปต้อง 6 บาทนะคะพรุ่งนี้โหวตฟรีทำยังไงกดดูรายละเอียดทุกครั้งเพื่อรับสิทธิ์โหวตฟรี 1 สิทธิ์ต่อ 1 วันรับสิทธิ์แล้วเข้าไปเลือกสุดยอดหน่วยงานภาครัฐกด H1 การประปาส่วนภูมิภาคกดคูปองโหวตฟรี
โหวตกันเยอะๆนะครับ
โหวตกันเยอะๆนะครับ
ช่วยกันดาวน์โหลดและโหวตกันให้ลุยๆเลยนะคะ
อันดาวน์โหลดและโหวตให้การประปาส่วนภูมิภาคหลายๆเด้อจ้า
ดาวน์โหลดและโหวตกันนักๆเน้อเจ้า ดาวน์โหลดและโหวตให้ประปาภูมิภาคหลายๆหั้นแหล้ว